วิ่งของบางแสนพิเศษของเราเป็นงานวิ่งที่มีมาตรฐานระดับโลกนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามาตรฐานความปลอดภัยนี่เป็นเรื่องแรกที่เราให้ความสำคัญเป็นที่สุดนะครับ ก็คือว่าในฐานะที่เป็นเจ้าภาพด้วยนะครับ ทางเมืองแสนสุขนะครับ เทศบาลเราก็ได้มีการสั่งการให้ไปสำรวจพื้นที่เส้นทางวิ่งนะครับล่วงหน้าไม่ต่ำกว่าสามเดือนแล้วนะครับ เพื่อจะไปสำรวจเรื่องความไม่เรียบร้อยของเส้นทางวิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสงสว่างความเรียบของถนน การปรับภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีการทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่นะครับล่วงหน้ามาก่อนแล้ว แล้วก็ในเราจะมีหลาย ๆ รอบนะครับ เนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่ต้องมาการมีการซ่อมแซมอาจจะเกิดขึ้นได้บ่อย ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟดับถนนเป็นหลุมเป็นบ่อบ้าง แล้วก็มีการดูแล พื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่วิ่งทั้งหมดเนี่ยก็มีการไปทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับ ว่าจะมีความไม่สะดวกเกิดขึ้นในช่วงการแข่งขันกีฬาวิ่ง ระเบียบการจอดรถการจราจรมีการประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการที่จะช่วยดูแลความเรียบร้อยทางด้านการจราจรและก็ความปลอดภัย ตั้งแต่ก่อนงานวิ่ง ระหว่างงานวิ่งและหลังงานวิ่งจนกว่างานจะสิ้นสุด ตรงนี้เราทำมาเป็นปีที่เจ็ดแล้วนะครับ ก็ได้มาตรฐานอย่างดีเรามีการเรียนรู้ทุกๆปี แล้วก็เทศบาลเองก็มีการปรับภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็อยากจะสร้างความมั่นใจให้กับนักวิ่งทุกท่านนะครับ ว่ามาวิ่งที่งานบางแสนยี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ยเรามีการเตรียมตัวเพื่อความปลอดภัยสำหรับนักวิ่งของพวกเราเป็นอย่างดี รวมถึงมีการประชาสัมพันธ์เรื่องการเชียร์ของคนพื้นที่ด้วยนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่ายังมีสถานการณ์เราก็อาจจะไม่มีมากนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าเราก็อยากความปลอดภัยในเส้นทางวิ่ง ความสวยงามต่างๆยังคงมีนะครับ แล้วก็จัดเต็มอาหารบางแสน อาหารที่มีชื่อเสียงก็มาต้อนรับพวกเรานักวิ่งทุกคนอย่างดีเหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็ขอให้ทุกคนวิ่งอย่างมีความสุขที่สุดนะครับ ในงานวิ่งบางแสนยี่สิบเอ็ดครับ
ครับใน ส่วนของทางผู้จัดนะครับ ในฐานะที่เราเป็นผู้จัดการแข่งขันครั้งนี้ อยากจะให้พูดถึงเรื่องของขั้นตอนในการที่เปิดรับสมัครณปัจจุบันมีนักวิ่งเท่าไหร่ แล้วก็มีการแตกต่าง ในเรื่องของการวิ่งครั้งที่ผ่านมากับครั้งนี้มีความแตกต่างกันยังไงบ้างในการที่จะดูแลนักวิ่งให้มีความวิ่งอย่างปลอดภัยครับ
ครับบางแสนยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับก็ มีการเปิดรับสมัครนะครับภายใต้กระบวนการที่เราเรียกว่าการสุ่มลอตโต้หรือว่าจับสลากนะครับก็มีนักวิ่งเข้ามาเกือบ สามหมื่น กว่าคนนะครับก็รับนักวิ่งไว้ประมาณหมื่นคนนะครับโดยปีนี้เนี่ยมีกติกาพิเศษก็คือว่าผู้ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมกับเราได้เนี่ยครับจะต้องมีการวัคซีนแล้วอย่างน้อยสองเข็มนะฮะซึ่งก็เป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงมากเลยเพราะที่ต่างประเทศเราก็ไม่ได้มีการ บังคับเรื่องของพวกวัคซีนนะแต่ปีนี้เราเป็นปีพิเศษที่เราขอให้มีการ ทำเรื่องของวัคซีนนะครับมาที่งานเนี่ยครับเราก็ยังมีมาตรการที่จะเพิ่มความ ปลอดภัยให้กับนักวิ่งแล้วก็ผู้จัดงานรวมถึงประชาชนทุกคนก็คือว่าให้มีการตรวจ เอ ที เค ขึ้นมาก่อนนะครับณภูมิลำเนาที่อยู่ปัจจุบันนะครับทำก่อนออกเดินทางนะฮะแล้วก็เดินทางมาปุ๊บก็มาถึงงานแล้ววันมารับเสื้อและเบอร์วิ่งเสร็จเนี่ยเราก็จะแจก เอ ที เค ให้อีกคนละหนึ่งกล่องนะครับเพื่อจะไปใช้ในเช้าวันวิ่งอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะได้ดูว่ามันทุกอย่างมัน โอเคเต็มที่มากๆนะครับ แล้วก็การจัดงานเนี่ยครับภายใต้มาตรฐานการจัดงานที่เป็น World Athletics Elite Label เนี่ยครับก็ยังเป็นมาตรฐานระดับสูงนะครับเป็นงานแรกของประเทศไทยเลยที่มาใช้มาตรฐานใหม่อันนี้นะครับก็เชื่อว่างานก็ยังมีความเป็นมาตรฐานการจัดงานที่ดีแล้วก็มีความสนุกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าการจัดงานบางแสนยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราก็จะใช้ธีมงานวิ่งที่แสนสุขนะครับก็เชื่อว่านักวิ่งเนี่ยจะต้องกลับมาเจองานวิ่งที่แสนสุขที่สุดร่วมกันอีกครั้งครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ ครับ